สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ เล่าสู่กันฟัง จะมาเล่าเรื่อง ท้องกับผี ปัทมาเป็นสาววัยใส ปีนี้เธอมีอายุ 22 ปี เพิ่งเรียนจบมหาลัย เธอได้งานทำที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ซึ่งมีชื่อดัง ใจกลางเมืองกรุงเทพ เธอเป็นคนเก่งและก็มีความสามารถ มีอัธยาศัยไมตรีดี เธอจึงเป็นที่รักใคร่ของหัวหน้างานและเพื่อนร่วมงาน วันหนึ่ง เพื่อนรุ่นพี่ที่เคยร่วมงานกัน ได้เสียชีวิตลงเนื่องจากอุบัติเหตุ พี่เขาอยู่แผนกช่าง ซึ่งเคยตามจีบปัทมาอยู่พักหนึ่ง แต่เธอไม่เล่นด้วย เขาชื่อพี่ไผ่ มีนิสัยชอบดื่มหลังเลิกงาน ครั้งนี้คงเมาแล้วขับ ทำให้ต้องมาด่วนจากไป ทั้งที่ยังหนุ่มยังแน่น ปัทมาและเพื่อนๆอีกหลายคน จึงไปร่วมงานศพ ส่งพี่เขาเป็นครั้งสุดท้าย ในฐานะ คนเคยร่วมงานกัน ในระหว่างที่นั่งฟังพระสวดอภิธรรมอยู่นั้น เธอได้กลิ่นน้ำอบไทยที่ใช้ผสมในน้ำอาบศพ ปนกับกลิ่นธูปลอยมา และได้ยิน เสียงเหมือนคนเรียกเธออยู่ตลอดเวลา เป็นเสียงเรียกของผู้ชาย มันดังก้องเข้ามาในหู แต่ไม่รู้ว่าเสียงมันดังมาจากทางไหน ปัทมาพยายามเงี่ยหูฟัง แต่ก็ได้ยินไม่ถนัดนัก เพราะเสียงผู้คนมากมายในงานก็ดังพอสมควรอยู่แล้ว เธอเลยคิดว่าน่าจะหูแว่วไปเองมากกว่า พอกลับมาถึงห้อง กลิ่นน้ำอบไทยที่ใช้ผสมอาบน้ำศพกับกลิ่นธูปยังติดจมูกอยู่ เธอจึงรีบอาบน้ำสระผม หวังว่าจะให้กลิ่นมันหายไป พอเข้านอน ตกดึกเธอฝันไปว่า มีชายคนหนึ่งมาหาที่ห้อง ความรู้สึกของเธอในฝัน เหมือนรู้จักกับผู้ชายคนนั้น แต่มองไม่เห็นหน้าว่าเขาเป็นใคร เขามาขออยู่ด้วย ซึ่งเธอก็ได้ปฏิเสธไปว่า อยู่ด้วยไม่ได้เราไม่ได้เป็นอะไรกัน มาอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก แล้วชายคนนั้นก็หายวับไป เธอตกใจตื่น ขวาดตามองไปรอบห้องเพื่อให้แน่ใจว่า ไม่มีใครอยู่ในห้องกับเธอจริงๆเพราะในฝัน มันเหมือนจริงมาก จนเธอแอบนึกว่าภาวนาในใจว่า ขอให้เป็นแค่เพียงฝัน เมื่อขวาดตามองไปรอบห้อง ก็ขออย่าให้เจอชายคนนั้นจริงๆเลยคืนต่อมา ปัทมาก็ฝันแบบเดียวกับเมื่อคืนก่อนอีก ชายคนนั้นกลับมาหาเธออีก พูดคุยแบบเดิมๆซ้ำๆว่าจะขอมาอยู่ด้วย เธอก็ปฏิเสธกลับไปเช่นเดิม แต่ที่น่าประหลาดใจก็คือเธอฝันแบบนี้ ซ้ำๆบ่อยๆเกือบทุกคืน และในความฝันมีความรู้สึกเหมือนจริงมากๆปัทมาเริ่มมีอาการเบลอๆเหมือนคนพักผ่อนไม่เพียงพอ มึนๆงงๆเสื่องซึมไม่สดใสเหมือนก่อน ใบหน้าหมองคล้ำในตาที่เคยสดใสเป็นประกาย บัดนี้ดูหม่นหมอง แตกต่างไปจากเดิมจนเห็นได้ชัดเช้าวันหนึ่ง เธอตื่นขึ้นมา รู้สึกคลื่นเหียนอาเจียนเวียนหัวโดยไม่ทราบสาเหตุ พอไปทำงาน ก็ยังมีอาการนั้นจนเพื่อนๆพากันแซวว่า มีน้องหรือเปล่าซุกแฟนเอาไว้ไม่ยอมเปิดเผยให้เพื่อนๆได้รู้หรือเปล่า ซึ่งเธอก็ได้แต่ยิ้มยิ้มส่ายหัวไปมา ไม่มีอารมณ์จะเล่นด้วยกับเพื่อนๆที่พากันหยอกล้ออย่างสนุกสนาน3 เดือนผ่านไปอาการคลื่นเหียนอาเจียนก็ยังไม่หาย แต่ที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือ ประจำเดือนที่เคยมาปกติก็ไม่มา จนทำให้ปัตมา อดกังวลใจไม่ได้ว่า อาการเหล่านี้ มันเหมือนกับอาการของคนแพ้ท้องจริงๆถึงแม้เธอจะมั่นใจว่าเธอไม่ได้มีความสัมพันธ์กับใคร ไม่มีทางที่จะท้องเป็นแน่ แต่ยังอดกังวลใจกับอาการป่วยที่หาสาเหตุของตัวเองไม่ได้ เพราะหมอยืนยันแล้วว่าเธอไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไรแต่อย่างใด เย็นวันหนึ่ง พอเลิกงานแล้ว เธอแอบแวะร้านขายยา ซื้อที่ตรวจครรภ์ พอกลับถึงห้องก็รีบทำการตรวจทันที ผลตรวจออกมาทำให้เธอตกใจแทบช็อก เพราะที่ตรวจครรภ์ มันขึ้น2 ขีด เธอตกใจจนทำอะไรไม่ถูกเพราะไม่รู้ว่าท้องกับใคร ทั้งๆที่ไม่เคยยุ่งกับผู้ชายคนไหน นอกจากผู้ชายแปลกหน้าคนนั้น ที่เจอในฝันทุกคืน เธอเริ่มหวาดกลัวงุนงงสับสนและครุ่นคิด ตกดึก เธอหลับฝันถึงผู้ชายคนนั้นอีกครั้ง เขาสารภาพว่า เขาคือพ่อของเด็กในท้องของเธอ ในฝันเธอร้องไห้และบอกกับเขาว่า เธอยังไม่พร้อมจะมีลูกตอนนี้ และมันเร็วเกินไป เธอยังไม่รู้จักเขาเลยด้วยซ้ำว่าเขาเป็นใคร ชายคนนั้นได้ยินดังนั้น เขาจับมือปัทมาอย่างแผ่วเบา และตอบกลับมาว่า ปัทมาจำพี่ไม่ได้จริงๆหรือ สิ้นคำพูดของชายคนนั้น ใบหน้าของเขา จากที่เคยเลือนรางก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆพี่ภัย ปัทมาอุทานชื่อเขาออกมา แล้วกรีดเสียงสุดเสียงด้วยความตกใจกลัวสุดชีวิตแล้วเธอก็สลบไป แสงแดดอ่อนๆยามเช้าส่องกระทบใบหน้าปัทมายังคงนอนหมดอาลัยตายอยากอยู่บนที่นอน พยายามนึกทบทวนเหตุการณ์เมื่อคืน ซึ่งไม่รู้ว่ามันคือความฝันหรือความจริง เสียงโทรศัพท์เรียกเข้าหลายสิบสาย ปัทมาไม่รับ เสียงข้อความที่เตือนมาทางไลน์เธอก็ไม่คิดจะเปิดอ่าน จิตใจไม่พร้อมที่จะรับรู้เรื่องใดแล้ว ตั้งใจว่าวันนี้ จะโทรไปลางานกับหัวหน้า และขอนอนทอดกายอันอ่อนแรงอยู่เฉยๆบนเตียง โดยไม่ทำอะไรเลยสักวันเวลาล่วงเลยผ่านไป เข้าเดือนที่4และ5ท้องของเธอเริ่มโตขึ้นและโตขึ้นจนสังเกตเห็นได้ชัด เพื่อนร่วมงานต่างพากันซุบซิบนินทา และด้วยความอับอายจนทนไม่ได้เธอจึงลาออกเมื่อตกงาน เธอก็เก็บตัวอยู่แต่ในห้อง ไม่กล้าออกไปไหน เธอรับรู้ได้ถึงอาการดิ้นของสิ่งที่อยู่ในท้อง ไม่กล้าไปตรวจ ไม่กล้าไปหาหมอ เข้าเดือนที่6ที่7ท้องเริ่มใหญ่ขึ้น และมีอาการดิ้นรุนแรงขึ้น ปัทมานึกโกรธเจ้าสิ่งที่อยู่ในท้องมากเธอได้แต่ครุ่นคิดว่าจะทำอย่างไรดี หากคลอดออกมา จะบอกพ่อแม่ยังไง จะบอกเพื่อนยังไง จะบอกสังคมยังไง จะมีหน้าไปเจอใครได้เพราะอับอายขายขี้หน้าเขาพอเข้าเดือนที่9ท้องเธอใหญ่จนเดินแทบไม่ไหว และวันนี้ เธออยู่ห้องที่คอนโดคนเดียวเช่นเดิม ขณะที่นั่งอยู่ระเบียงหลังห้อง ปัทมาเกิดปวดท้องขึ้นมาอย่างกระทันหัน ปวดเหมือนมีอะไรจะหลุดออกมาจากช่องคลอด น้ำคร่ำแตกเปรอะเปื้อนกระโปรง เธอเข้าใจได้ทันทีว่า นี่คืออาการของคนจะคลอดลูกเธอเจ็บปวดสุดชีวิตและกลัวมาก อาการปวดรุนแรงจนแทบจะขาดใจ เธอลงไปนอนดิ้นทุรนทุรายอยู่กับพื้น รู้สึกว่ามีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ในท้อง และกำลังเคลื่อนออกมาจากช่องคลอด เธอสัมผัสได้ถึงสิ่งนั้นว่า มันกระดุกกระดิกออกมาถึงปากช่องคลอดแล้ว และเธอรู้สึกเจ็บปวดที่สุดในชีวิต ทันใดนั้น สิ่งที่อยู่ในท้องก็พุ่งออกมา แล้วกลายเป็นก้อนเงาดำ เคลื่อนมาลอยอยู่ตรงหน้าเธอ ในเงาดำนั้นเธอมองเห็นหน้าของเจ้าสิ่งนั้นได้ชัดเจน เป็นหน้าตาของผีเด็กน้อยหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว ดวงตาปูดโปน กำลังส่งยิ้มมาให้เธอฟันของมันเป็นซี่แหลมๆหยักๆเหมือนใบเลื่อย มีน้ำเลือดน้ำเหลืองหยดย้อยออกมาตามไรฟันและมุมปากของมัน ส่งกลิ่นเหม็นคาวคละคลุ้งชวนให้สะอิดสะเอียนเจ้าปีศาจตัวน้อยพูดขึ้นว่า ขอบคุณครับแม่ และมันก็อันตรธานหายไป ปัทมาช็อกกับสิ่งที่เห็นเธอกรีดออกมาสุดเสียง แล้วก็หมดสติไปในที่สุดแสงสว่างจากไฟเพดานส่งกระทบเปลือกตา ปัทมาตื่นลืมตาขึ้นมา ก็พบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาล โดยมีเก๋เพื่อนสนิทนั่งเฝ้าอยู่เธอสอบถามจากเก๋ว่า เกิดอะไรขึ้นกับเธอและเธอมาอยู่ที่โรงพยาบาลได้อย่างไรเก๋ทำหน้าแปลกใจที่เธอถามแบบนั้น จึงถามกลับว่า นี่แกหมดสติไปนานจนสมองเสื่อมไปด้วยหรือไง ถึงจำไม่ได้ว่าตัวเองเป็นลมหมดสติกลางงานศพของพี่ไผ่แผนกช่างเนี่ย เก๋เห็นปัทมา ทำหน้าแปลกใจ จึงเล่าต่อ แกอะ ฟังสวดอยู่ดีๆก็ร้องกรีดลั่นออกมาเสียงดังแล้วก็หมดสติไป พวกฉันต้องช่วยกันแบกแกมาโรงพยาบาล แล้วแกก็หลับไปตั้ง3 วัน ถึงฟื้นนี่แหละ นึกว่าถอดวิญญาณไปอีกคน เล่นเอาซะตกอกตกใจหมด วันนี้เธอฟื้นแล้วงั้นฉันขอตัวกลับไปพักที่บ้านก่อนนะเดี๋ยวค่ำๆจะมาใหม่ ปัทมาฟังข้อมูลจากเก๋เพื่อนสนิท ก็ไม่อยากปักใจเชื่อเพราะสิ่งที่เธอประสบพบเจอไม่ใช่แบบนั้น เมื่อเก๋ขอตัวกลับไปแล้ว ปัทมานึกทบทวนเหตุการณ์ที่เธอคลอดเจ้าปีศาจนั้นออกมาเธอเอามือคลำไปที่ท้องและช่องคลอดเพื่อสำรวจว่า นั่นคือความฝันหรือความจริง เธอคลำที่ท้อง ท้องแฟบไปแล้วเพราะเจ้าเด็กผีนั่น ได้คลอดหลุดออกไปแล้ว ส่วนที่ช่องคลอดทำไมยังรู้สึกเจ็บแปลบๆและยังมีน้ำเหนียวๆคาวๆไหลออกมาและแล้วเธอก็คลำเจอก้อนนิ่มๆที่ปากช่องคลอด เธอเอามือค่อยๆสอดและดึงมันออกมา คุณพระช่วย นี่มันรกและสายสะดือ และเธอก็กรีดออกมาสุดเสียง ก่อนที่จะหมดสติไปอีกครั้ง